โดดบอกแล้วโดดเอาอยู่แล้วเอา เต็มปาก เต็มคอลง ที่แรก ต้องแล้วก็เพิ่งจมนะ กำลังได้คลิปอยู่นะครับ ไปหมายแรกหาตัวที่สิบ สิบเอ็ด ตัวที่สิบบวกนะครับ พยางกรวบตัวใหม่นะครับสีเขียวๆแจ่มๆเลยครับ เอาหรือเปล่าไม่รู้ นี่ไงเรา โดดบอกแล้วโดดเอาอยู่แล้วเอาอยู่แล้ว เอาอยู่แล้ว เอาอยู่แล้วสิบเอ็ดครับ แต้มที่สิบเอ็ดไซส์สวยอีกแล้วครับ เต็มปากเต็มคอลงคอทุกตัวน่าจะลงคอนะครับวันนี้ เห็นเหยื่อน่าจะลงคอ ลงคอไหม อ่ากลืนอยู่โอ้ย ค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่นปลาตัวไซส์สวยครับ หลุดก็จะเสียดาย เปิดเบรกอยู่นะ ลงคอครับ ลงคอ ขึ้นฝั่งแล้วเออ อ้วนจับทุกตัวครับสิบเอ็ดบวกครับ โอ้ยอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงมา ไป โอ้ สำเร็จแล้วครับเป้าหมายครับ ครั้งแรกนะครับ ติดตัวบวกนะครับ ลงลงไปเมื่อกี้นะครับต้องเปลี่ยนเหยื่อนะครับกวบ กวบสีเขียวนะครับ ติดสามเงี้ยงครับ ซึบ กี่เอาดูเอา ใส่อ้วนๆทุกตัว ถัง ถ้านาโอ๊ตไม่มางานผมเข้าเนี่ย ไป ลุยครับ ใช้เวลาทำเวลาให้เยอะที่สุด เอ้ยทำเวลาให้เร็วที่สุดครับ